สวัสดีครับพี่น้องครับ หอยเชอรี่ถ้าเราเอามายำกินแบบนี้ก็อร่อยดีนะครับ วันนี้ลุงโอ๊กจะพาพี่น้องไปเก็บหอยเชอรี่มายำกินนะครับ ลุงโอ๊กจะพามาหาหอยเชอรี่ที่อ่างดอกกรายนะครับ ช่วงนี้หอยเชอรี่ถ้าเราจะหามากินเอง บางพื้นที่ก็หายากเหมือนกันนะครับ ที่ลุงโอ๊กไปหาหอยเชอรี่จะมีต้นสโหนขึ้นอยู่ในน้ำลุงโอ๊กก็ลงไปงมใต้ต้นสโหนพอได้กินอยู่ครับ งมหอยเชอรี่ไม่ทันระวังโดนแตนต่อยที่แขนก็เลยกลับบ้านเลยครับ นี่ครับหอยเชอรี่ที่ได้ก็ได้แค่นี้แหละครับ กลับมาก็เปลี่ยนชุด เสื้อที่ลุงโอ๊กใส่ไม่ใช่เสื้อตัวเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าลุงโอ๊กมีเสื้อแบบนี้อยู่สิบตัว เวลาลุงโอ๊กซื้อเสื้อผ้าลุงโอ๊กชอบซื้อแบบเดียวกันทีละหลายๆตัวครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่หม้อครับ ลุงโอ๊กมีหอยกาบด้วยนะครับ วันก่อนลุงโอ๊กไปงมมาได้หน่อยนึงเลย เอาไปต้มใส่รวมกันเลยครับ ต้องก่อไฟเตาถ่านนะครับ เพราะว่าเตาแก๊สยังไม่ได้ไปเติมเลยครับ ใครที่ก่อไฟเตาถ่านยากๆนะครับ ลุงโอ๊กจะบอกสูตรให้นะครับ เอากระดาษทิชชู่ไปจุ่มน้ำมันนะครับ น้ำมันพืชที่เราใช้แล้วนะครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับ เก็บเอาไว้จุ่มไปครึ่งหนึ่งของกระดาษทิชชู่นะครับ แล้วก็จุดไฟฝั่งที่เราไม่ได้จุ่มน้ำมัน แล้วก็ใส่ถ่านไปเลยครับ ใส่แบบนี้นะครับ ต้มจนหอยสุกแล้วก็เอาหอยมาแกะนะครับ วันนี้ลุงโอ๊กจะบอกวิธีแกะหอยนะครับ แกะตาออกบางคนยังไม่รู้นะครับ ว่าตาหอยอยู่ตรงไหน เดี๋ยวลุงโอ๊กจะแกะเดือยให้ดูนี่ครับ เดือยเขาเหลืองๆนะครับ จะอยู่บนหัวหอย แล้วก็จะมีตาอยู่บนหัวหอยกลมๆแข็งๆนี่ครับ แกะหอยเสร็จลุงโอ๊กก็จะเอาหอยไปล้างให้สะอาด แล้วก็มาเตรียมเครื่องที่จะยำเลยครับ มีตะไคร้หั่นหอมหั่นหอมเปโหระพาแล้วก็มะนาวครับ เตรียมไว้เลยครับ เทหอยเชอรี่ลงกะละมังแล้วก็ใส่พริกลงไปครับ พริกที่เราตำเองเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าแล้วแต่ความชอบนะครับ บางคนเขาก็ไม่ใส่ยำนะครับ แต่ลุงโอ๊กจะใส่ยำนะครับบีบน้ำมะนาวลงไปน้ำมะนาวก็แล้วแต่ความชอบครับ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ ใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปเพื่อความหอมตามด้วยผงชูรสน้ำตาลหน่อยนึง แล้วก็ใส่น้ำปลาตามลงไปเลยครับ โกเลโกเลให้เครื่องปรุงเข้ากันครับ เมื่อเครื่องปรุงซึมซับเข้าไปในตัวหอยแล้วก็มาใส่ผักใส่หอมที่เราเตรียมไว้เลยครับ ใส่ไปเลยครับ โกเลโกเลเสร็จแล้วก็เทใส่จานไปเลยครับ แล้วก็จะได้ยำหอยเชอรี่ที่น่ากินน่าอร่อยอย่างชะนี้ครับ ถ้าชื่นชอบคลิปลุงโอ๊กก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ลุงโอ๊กด้วยนะครับ ลุงโอ๊กจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ดูอีกนะครับ บ๊ายบายปูนปูน